สิ่งใดจะบรรเทาความเศร้าในใจฉัน สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านคะ วันนี้แม่โก้มีสิ่งที่ดีมากค่ะ นำมาแบ่งปันนะคะ จากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า คนเศร้าเล่าบันทึก หนังสือเล่มนี้นะคะ แต่งโดยน้องปาลิตาค่ะ ซึ่งเป็นบุคคลออทิสติกคนหนึ่งที่กลั่นกรองความรู้สึกมาจากหัวใจ เป็นบทกลอนตั้งแต่วัยเด็กนะคะ เป็นบทกลอนที่ไพเราะมากทุกคำพูด แม่โก้อ่านทั้งหมด แม่โก้ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ ตอนนี้แม่โก้เข้าใจค่ะ หัวจิตหัวใจคุณพ่อที่กำลังกุ้มอกกุ้มใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่คิดว่าลูกยังไม่เขียนลูกเรียนไม่ได้ตามเพื่อนไม่ทันนะคะ ก็มาเจอค่ะ บทที่สอง นี่ค่ะ น้องปริตาตั้งชื่อบทนี้ว่าอนุบาลกับการเรียนนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่าน้องปริตาเขียนมาว่ายังไง <coughs> ทุกๆวันฉันต้องเขียนต้องเรียนเพิ่ม เพื่อไปเติมเสริมทันเพื่อนไม่เลื่อนหลง เขียนเข้าไปในสักวันคงมั่นคง เสร็จแล้วส่งวงกลมอารมณ์ดี ฉันไม่รู้ดูไม่ออกมองไม่เห็น ทำไม่เป็นจึงเขียนรัวมั่วแบบนี้ ตัวอักษรร้อนใจครูไม่สู้ดี เขียนวงรีวงกลมว่ามาแทนกัน ครูนำเรื่องไปปรึกษาหาทางแก้ กับพ่อแม่ผู้ปกครองของตัวฉัน หาทางเลือกหยุดปัญหาสารพัน ณที่นั้นฉันไม่อยู่ไม่รู้ความ นี่แหละค่ะ ความรู้สึกของเด็กออทิสติก ณ ที่จะต้องเรียนในห้องเรียนแล้วไม่สามารถที่จะเขียน ข้อความหรือตัวอักษรหรือการบ้านหรือใดๆก็ตามที่คุณครูให้เขียนณตอนนั้น <coughs> เนื่องด้วยความไม่เข้าใจ คุณครูก็ให้น้องเขียนนะคะ ตา- ตาม ตามที่แม่แปลความรู้สึกของน้อง ซึ่งตรงกับน้องมิกกี้ตอนนี้เป๊ะเลยนะคะ คุณครูให้เขียนค่ะ ซึ่งแม่โก้จะบอกว่าการเขียนเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับเด็กพิเศษ ซึ่งไม่ได้เข้าใจอะไรง่ายๆกับเรื่องนี้นะคะ อ่า น้องมิกกี้ก็เป็นค่ะ คุณครูให้ลอกกระดานค่ะ ให้เขียนส่งค่ะ เป็นประโยคค่ะ แล้วดูนะคะ น้องมิกกี้ส่งอะไร ซึ่งอย่างเมื่อกี้ น้องปริตาบอกว่าได้เขียนวงกลม ส่งครู วงรีส่งครู น้องมิกกี้ก็ไม่ต่างกันค่ะ น้องมิกกี้ก็ส่งประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือสมุดนะคะ ของน้องมิกกี้ ที่ก็เขียนส่งครูเหมือนกันค่ะ แต่ก็ส่งนี้ อ่ะ ก็เหมือนกัน แม่โคขอขอบคุณคุณครูมากเลยที่มีการแจ้งแม่และร่วมกันแก้ปัญหากับแม่นะคะ จนทุกวันนี้มิกกี้ก็สามารถลอกโจทย์ได้ เช่นกันค่ะ แม่โคนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจความรู้สึกของลูกนิดนึง ในเรื่องของการเขียนมันยากจริงๆค่ะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วท้ายที่สุดแล้วค่ะ น้องปริตามีสรุปให้ด้วย อ่า ความงดงามแห่งความเพียรเวียนอดทน ในที่สุด แต่ไม่ถึงซึ่งที่สุด ฉันได้หลุดจากความยากเพราะฝึกฝน ฉันทำได้เหมือนใครๆหลายๆคน ที่ดั้นด้นทนทำมาค่าเลิศเลย เป็นยังไงล่ะคะ นี่ล่ะค่ะ เด็กพิเศษนะคะ เขามีความพิเศษของเขาค่ะ ปลาไม่ผิดนะคะ ที่บินไม่ได้ นกก็ไม่ผิดที่ว่ายน้ำไม่ได้ ลูกเราเป็นออทิสติกไม่ใช่แปลว่าด้อยนะคะ ความสามารถของคนมันแตกต่างกันนะคะ สิ่งที่ลูกเราทำได้ ลูกคนอื่นก็อาจจะทำไม่ได้นะคะ คิดบวกค่ะ และเข้าใจลูกนะคะ ขอบคุณน้องปาริตาอีกครั้งนะคะ สำหรับสิ่งดีๆที่ถ่ายทอดความรู้สึกนะคะ สวัสดีค่ะ